ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง กะหลังหวยออกเนาะค่ะพี่น้องดีใจกับบางท่านที่ถูกเนาะค่ะพี่น้องหวยมันกะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง กะบ่มีหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบกะมาอัดเป็นคลิปวิดีโอเนาะค่ะขอบคุณอ่า พี่ เอฟ ซี เนาะค่ะที่เพิ่นส่งของมาให้เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นไปบวชอยู่ประเทศอินเดียเนาะค่ะ แล้วก็ส่งอ่าน้ำยากันอิหยังน้ำยากัญชาผสมอิหยังนี่ล่ะพี่น้อง มาให้เนาะก็ขอขอบคุณแล้วก็ อนุโมทนาสาธุนำเนาะค่ะพี่น้องสาธุสาธุเด้อเอื้อย ข้อยบอกว่าข้อยบ่สบายเนาะ เป็นนั่นเป็นนี่ปวดหลังกระดูกบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นก็ส่งนั่นส่งนี่มาให้ก็ขอบคุณ ในความเมตตาของพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ บางท่านที่เพิ่นอ่าเป็นห่วงเนาะค่ะ ทำบุญทำทานอ่าให้เจี๊ยบ เท่าใดก็ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณที่เมตตาขอบคุณที่ อ่า สงสารแล้วก็เอ็นดูเนาะค่ะพี่น้องบ่รู้สิใช้คำใดเนาะค่ะ ไปประเทศอินเดียก็ เพิ่นได้ไปบวชเนาะค่ะเจี๊ยบก็อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง กลับมาจากอินเดียก็หอบอัน ผ้าขาวมาให้เนาะเพิ่นรู้ว่าเจี๊ยบ มักไปถือศีลอยู่วัดเนาะค่ะพี่น้องน่าจะแบบได้ใช้ ช่วงอ่าสวดมนต์ไหว้พระข้ามปีหรือว่าช่วงที่เจี๊ยบไปสวดมนต์เจริญภาวนาอ่า ทุกเสาร์เนาะค่ะตอนเย็นอาจจะได้ ได้แบบได้ใช้ช่วงนั้นเนาะค่ะพี่น้อง สาธุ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 อนุโมทนาสาธุนำเด้อ กะเฮ็ดคลิปขอบคุณเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง นี่ผ้า ของฝากจากประเทศอินเดียที่เพิ่นไปบวชเนาะค่ะ สาธุเด้อสาธุ ก็จะมีสองผืนเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็น้ำมันกัญชาเนาะค่ะที่เพิ่นส่งมาให้ไว้นวด ตอนนั้นที่ว่าปวดหลังเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ส่งอ่ะเครื่องกายภาพมาให้เนาะ เครื่องประคบร้อน เอฟ ซี บางคนเนาะเพิ่นเห็นเดินทางไกลๆไปทำบุญบ่อยเนาะ เพิ่นก็เมตตาสงสาร จิตเมตตาค่ะพี่น้องเฮามีจิตเมตตาต่อกัน โลกมันสิน่าอยู่อันนี้ก็เป็นน้ำมันกัญชาเพิ่นเอา ส่งมาให้นวดเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางรัฐบาลจะลงให้เร็วเนาะค่ะงวดที่จะถึงนี่เนาะ มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ มันบ่มีไผเข้าทุกงวดเนาะค่ะพี่น้อง เข้าทุกงวดก็บ่ต้องทำมาหากินกันละเนาะค่ะ บ่ต้องไปซีเรียสพี่น้องจะสิอยู่แต่ประเทศไทยบ่ไปเที่ยวเมืองลาวเมืองฮานอยเมืองเวียดนามอู้เขาก็เจริญคือกันแหละ นี่น้ำมันกัญชาน่าจะน่าจะเป็นสินค้าโอท็อปเนาะค่ะก็อนุโมทนาสาธุอีกครั้งค่ะ เจี๊ยบกะบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็ร่างกายสุขภาพก็อืมคาราคาซังร่างกายก็พอกำกาเนาะค่ะพี่น้องบ่ส่วงบ่เซาง่ายกำลังสิเซาอันตกอูรอบที่แล้วที่ว่ากระดูกร้าวเนาะตกเถียงนาตกอูกำลังเซาก็มาเจออ่าอุบัติเหตุสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ติดตามอ่าคลิปเจี๊ยบเนาะค่ะทุกช่องทางก็น่าสิรู้เนาะค่ะว่าเกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะพี่น้อง จอดอยู่ซื่อเขาก็มาชนเนาะค่ะพี่น้องรถสิบล้อเบรกบ่อยู่ค่ะพี่น้องก็ใส่รถเจี๊ยบแล้วก็รถอีกคันหนึ่งเนาะค่ะมันมันอ่าชนเทื่อเดียวมันคุ้มมันชนรถรถเก๋งสองคันเลยเทื่อเดียวสิบล้อน่ะแต่ก็บ่เห็นยกมือไหว้เดะล่ะคู่กรณีก็ประมาณนั้นก็สร้างค่ะเจี๊ยบเชื่อว่าอ่าบุญกุศลที่เฮาเฮ็ดเนาะค่ะเฮ็ดให้สามารถแคล้วคลาดปลอดภัยบารมีครูบาอาจารย์องค์เทพเทวาปู่นาคายานาคีเนาะค่ะเฮ็ดให้เฮาปลอดภัยเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญที่เฮาเฮ็ดกรรมที่เฮาก่อเนาะค่ะศีลทานภาวนาชีวิตเปลี่ยนเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยววันจันทร์เฮาจะมาเริ่มอ่าสวดมนต์เป็นเวลาเก้ามื้อเก้าคืนเหมือนที่เฮาเคยเฮ็ดเนาะค่ะช่วงนี้ก็ว่างเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าต้องอยู่รักษาเจ้าของจักอาทิตย์หนึ่งเบิ่งอาการก่อนเนาะค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องเนาะค่ะที่ถามไถ่เข้ามาแล้วก็ส่งยามาให้เนาะค่ะสารพัดยาพี่น้อง เอฟ ซี ส่งมาให้เนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นยานวดยากินเนาะค่ะเจี๊ยบก็ขออ่ากราบขอบพระคุณเนาะค่ะพี่น้องให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยปราศจากอ่าศัตรูหมู่มารอ่าทั้งปวงเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดอยากติดตามอ่าเจี๊ยบเนาะค่ะก็ทุกช่องทางเนาะค่ะก็แล้วแต่เจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องอ่าฝากติดตามแน่เนาะค่ะพี่น้องก็บ่มีหยังค่ะคลิปเจี๊ยบก็เป็นการทำบุญก็มีตัวเลขโชคลาภให้นิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเจี๊ยบให้ได้เบิดละพี่น้องมันจะถืกบ่ถืกเลขมันก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลแล้วก็บารมีของผู้ให้แล้วก็บารมีของผู้รับมันก็ประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่มีหยังเนาะค่ะเจี๊ยบก็อยู่เขาก็ปกติค่ะทำบุญเนาะค่ะพี่น้องก็สิขึ้นไปมื้อเว้นมื้อเป็นพักๆเนาะค่ะเพราะว่าถ้าจะให้ขึ้นไปเขาคู่มื้อก็ คงอ่าเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะอยู่ประจำแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากมาสักการะปู่เจ้าสมิงพราย ปู่ฤาษีหน้าเสือก็ขอเรียนเชิญเลยเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็พี่น้องผู้ใดที่อยากมีโชคมีลาภก็สามารถนำอ่าพวงมาลัยผลหมากรากไม้เนาะค่ะมาไหว้ปู่สมิงแล้วก็ปู่ฤาษีหน้าเสือได้เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเจอมาเจอกันเนาะค่ะพี่น้อง ประมาณวันที่สามเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบจะขึ้นไปสักการะขอพรเนาะค่ะ อาจจะมีแนวทางโชคลาภให้พี่น้องเร็วอ่ะกว่าปกติเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี อีกครั้งเนาะค่ะที่ส่งยาทั้งหวานทั้งยาทั้งยานวดทุกสิ่งทุกอย่างมาให้เนาะค่ะพี่น้อง ด้วยอ่าความเมตตาให้เจี๊ยบแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงเนาะค่ะที่ถามไถ่เข้ามาเจี๊ยบก็บ่มีหยังให้เนาะค่ะพี่น้อง นอกจากบุญกุศลแล้วก็บารมีที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างมามาในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติคำว่าอนุโมทนาสาธุมันยิ่งใหญ่ค่ะพี่น้อง ได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าคนทำบุญเต็มใจให้คนรับเต็มใจให้เกิดบุญกุศลมหาศาลค่ะพี่น้อง อย่าลืมเนาะค่ะ วันที่ สิบสาม ตุลาเนาะค่ะ งานอยู่วัดเขาชมพูเนาะค่ะ ขออภัยค่ะสำนักสงฆ์เขาชมพูเนาะค่ะ สิบสาม ตุลาพี่น้องผู้ใดอยากมาเฮ็ดโรงทานหรือว่าอยากมาร่วมบุญก็สามารถทักมาเจี๊ยบได้เนาะค่ะ ทุกช่องทางกะแล้วแต่เจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องขอย้ำอีกรอบเนาะค่ะ ทุกช่องทางกะแล้วแต่เจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องทักมาถามได้เนาะค่ะในการทำบุญสร้างบารมีหรือว่าถามได้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ในอ่าในสิ่งที่เจี๊ยบตอบได้เจี๊ยบก็สิตอบเนาะค่ะ สิ่งใดตอบบ่ได้ก็บ่ได้ตอบเนาะค่ะพี่น้องก็ประมาณนั้นเนาะค่ะ ช่วงนี้พักรักษาโตวเนาะค่ะพี่น้องขอให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะมากด้วยโชคลาภมากด้วยบุญกุศลมากด้วยบารมี ที่สำคัญคือบุญกุศลเราต้องเฮ็ดเองทำเองเนาะค่ะเราจั่งสิได้เต็มที่เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณในความเป็นห่วง ขอบคุณในความเมตตาค่ะพี่น้องร่ำรวยเบิดซุผู้ซุคนค่ะ